สวัสดีครับพี่น้องโพช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับฮอดแล้วฮอดแต่เมื่อคืนนี่แหละครับแต่บ่าวตุ้ยกับบ่ไหวเองครับ มาตื่นหย่อนยังครับตื่นหย่อนเสียงเล็กกันทีมบ่รับมานอนครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับบ่ได้รายงานพี่น้องครับนี่ครับ ตลาดกิมซ่านะครับเนาะ รังสิตครับ รังสิตครับ ตรงข้ามฟิวเจอร์ ไปบ้านเก่าเมืองนอนเฮาครับอยู่บ่ได้มาห้วย นานแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ ทีมบ่รับมานอนเฮาเริ่มตั้งแล้วครับ โอ้ โจเป็นไงบ้างโจ โอ้ เอาเลยเหรอ อา นี่ครับ สุดยอดสุดยอดไอ้เท้าคือได้คุดไอ้เท้า อ้าวคุณไปคุณมาพอเงินเอามัน
โอ้คุณนั่นเหลือตีอีกอ่ะ เอาเขาได้เปรียบตีว่าอะไรเรียบได้
ธรรมดา โอ้ยนี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ถือว่าบ่ฮ้อนปานใดครับมี ยังมีลมอยู่จักหน่อย สุดยอดเลยครับ ทีมไม่หลับไม่นอนเรา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นยังไง สู้ๆ สวัสดีครับปูด
สวัสดีครับ
ตื่นอย่างเสียงเล็กเจ้าไหม
เสียอะไรครับ
ได้ยินเสียงเล็กโอ้ข่อยก็บ่ไหว
โอ้ยตื่นเลย
ข่อยก็บ่ไหว แต่ผมอะบ่ได้เครื่องซุ่มเจ้าดอกสู้ๆนะ
ครับผม
โอ้
เอ้ยไอ้นี่
อ้าวแล้วพี่ใหญ่เราไปไหนแล้ว
สั่งน้ำแข็ง
โอ
ไปสั่ง้น้ำแข็งมาให้ลูกน้องมันร้อน
โอ้ จะเท่าไหร่กี่คนนะ
20นี่นะ
อะไร
20คนมันบ่
สวัสดีครับ
บ่าวตุ้ยแล้วสนับสนุน
กี่คนครับ
น้ำดื่ม
กี่คน
19ครับ
เซเว่นอยู่ตรงนั้นนะครับไปซื้อเอา
ครับครับครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอถามอันหนึ่งขอถามอันหนึ่งขอถามนิดเดียว
เดี๋ยวครับ <laughs> ไปซื้ออะไร
ขอบคุณนะครับ สุดยอดดีเป็นหาแป๊บเดียวไอ้
อย่าง
เจ้าเป็นมีความรู้สึกไหนเจ้าดังแห้งนี่เจ้าไปตัวเสียนนแห้งนี่ตอนนี้
นี่ล่ะเนี่ยเขายึดเอาไปเอามาเขาพูดไอ้น้ำถือเนี่ย
<laughs> บอดอก สุดยอดสุดยอด
บอสละบอกให้ตัวโอ้คนนี้ไม่เคยตัวนะ
นี่เนี่ยมีมาเสริมอีกเนี่ยหมวกแดงเนี่ย ไอ้การเนี่ยโอ้สุดยอดเลยไอ้เจ้าอันดับหนึ่งเจ้าเนียนนี่
กลับกลายเป็นคนกี่ตัวแล้วแบบ
บอเจ้าเป็นคนที่น่านับถือที่สุดแล้ว โอ้ ไอ้ ได้พักได้จักหน่อยบ่เนี่ย
พักแล้วครับนอนได้ชั่วโมงนึงแล้ว
<laughs> ลุยเลยมันวะใครแน่บ่ฮ้อนปานใดเนาะไอ้เนาะ แม่นอยู่พอเอ็ดพอแล้วเด้อ
บ่ฮ้อนมันก็เอาอยู่มันก็เอาเบิ่งเฮียย่อยยำย
เออ ไปหาตัวคนไหน ไปหาตัวคนต่อไป บอหยอกไอ้ไส้มันครับสุดยอดนั่น นี่ครับ เมื่อคืนนี่สุดยอดเลยครับร่วมมือกัน <laughs> ผมกับตอนแรกผมก็บ่ฮู้กันครับว่าว้าย บอสจนเอิ้นมาหยังมาซะไปเรียนเด้อไปเรียนเด้อนำกันเด้อมาซะ สุดยอดเลยครับผมยอมรับบอสดี เราเป็นไอดอลผมดี บอสเป็นไอดอลผมดียอมรับเล่าดีบอสสุดยอดดี เพราะว่า ต้องมีไอ้เอ็ดผู้เดียวเป็นความเล่าสมองเรายอมเล่าดี เพราะว่าผู้ใดก็ระวังนะไอ้เมื่อคืนนี่ผู้ใดก็เพราะว่าผู้ใดก็ระวังอยู่แล้วเสียนนท์เราระวังอยู่แล้วนะ มาเอ็ดมาเจอเอ็ดโอ้เราขาดมาถึงนี่แล้ววะ จนไห้เลยนะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับอันนี้ผมนี่ครับ ยอมรับสมองบอลดีพี่น้อง พากันเตรียมแล้วล่ะครับเตรียมตัวแล้วล่ะนักแล้วล่ะ ที่บอกให้ฟังเลยล่ะ แล้วมีการสอบแลนมาแล้วพี่น้องมีการสอบแลนสอบหางยางเมืองไหนเมืองสถานที่เมืองไหนพอดีเสียนนท์เราไปของน้ำมาพอดีโอ้ย สุดยอดเลย ช่างตัว สวัสดีเป็นไงบ้าง หลังจากออกงานทุกวัน
ปกติ
<laughs> เอา สู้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  นะครับทักทายทีมงานห้องครับ ห้องน้ำก็ยังยากอยู่นิดนึงครับพี่น้องแต่หาบ่เป็นหยังเฮาชินแล้วตัวนี้ห้องน้ำมันสิยากไปพุ่นครับ ยางเลยไปพุ่นเกือบฮอดฮอนด้าครับแล้วก็เซเว่นตรงนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับห้างเนาะครับเนาะพี่น้องอาจจะชินอยู่ผู้ใดอยู่แถวนี้ นะครับ ฟิวเจอร์ใหญ่ไฟย่างล้อห่างแล้วครับ ทางนั้นก็เป็นโลตุโลตัสน้อย บ่น้อยนะครับใหญ่เติบ โอ้ สุดยอดจริง ยังคิดอยู่ว่าสิเมื่อบ้านสิไปบ้านดีบ่ไปบ้านดีครับนี่บ้านบ่าวตุ้ยก็ เลยเข้าไปนี่จักหน่อยครับดอนเมืองนี่ครับ อยู่เลยแถวอันตลาดศรีเมืองไปนิดนึงครับบ้านบ่าวตุ้ยดอนเมือง ยังคิดน้อยคิดใหญ่อยู่นี่ โอ้ ครับพี่น้อง ช่วงนี้อาจสิได้คลิปหน่อยนะพี่น้องเด้อบ่ไหว พากันกินข้าวกินน้ำหรือเปล่าล่ะ ฮะ แต่ใครแน่เนี่ยมันโอเคเนาะ มันเพราะว่าตอนคุณเธอเอามามันสิมีงานเนาะมันเลยยากเนี่ยตัวนี้โอเคเนาะ โอ้ยกว้างกว้างมันนี่กว้าง มันนี่รับจูคนได้หลายมันนี่ แม่น อ๋อ ป๋ามัก เป็นไงบ้าง สู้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  ปวดพวกม่วงบักแตง นะครับ สามสวัสดีครับ
มีเวลาดอก
สวัสดีครับ
จะมาทาย คนเรียกงานอยู่
หนึ่งสอง
แล้วเว่าดีน้ำ
แม่เป็นอย่างคือพานแต่ลูก ฮะ
น้ำใส่เขาแบบพุ่งลูกพุ่งลูก แล้วมาเขาก็มานี่ เอาลง
คุณลูกหมา
อะไร
ลูกหมา
เอารถเจ้าเขาอยากเป็นหมา
เราย้อนครับโอ้
เอารถเจ้าเขาอยากเป็นหมา
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับแม่เตียง
มาไหนไปไหนมาที่เหนียว
ฮากระตือ
ข้าว
นะ
บ้านผมไปกินอยู่บ้านบ่ล่ะใกล้ๆนี่
ก็บอกไม่กินแน่บ้าน
เอามาปากในหิวไปยังอะไรนี่
กินหยังล่ะ
กินยังก็ได้วันแต่อิ่ม
หยังก็ได้ว่าแต่มันอิ่มเนี่ย
เดี๋ยวมาม่าเดี๋ยวต้นมะฮอนทาสันเดี๋ยวซื้อมาม่ามาให้
บ่มีน้ำฮ้อนปัญหามัน
โอ
ท้องอยู่ใส่บ่ต้องเอื้อนหาเสียงอยู่ใส่บอดเอ้ย
้ คักเนาะคักเนาะโอ้ยอ่อนซ้อนดิ
ดันพี่น้องดันซอยกันครับตอนนี้ดันซอยกัน
อ่อนซ้อนดิอ่อนซ้อนด
ซอยอย่าง
ิ ขอบคุณครับโอ้ยอ่อนซ้อนไอโฟนคนนี้
ก็ของกันซื้อเบียร์กับของได้
ไปปั้นแล้ว60ไปปั้นซอยกันพี่น้องเลย
พี่น้องครับอันผู้ใดอยากฮู้หยังมาถามผู้นี้นะครับ <laughs> บ่ต้องมาถามบ่าวตุ้ยครับ
ทำมา
FC บ่าวตุ้ยบ่ต้องอันที่ทักมาถามนะครับ
เราจะได้กินหมูหันบ่หอดบ่เห็นอยู่เห็นบ่ตุ้ยมันก็เห็นหมูหันบ่
พ่อบอกซื้อได้
ว่า
หลังจากลงปั๊บ
สูญเสียเลย
ผมน่ะตาย
ตาย
บ่แม่นว่าแต่น่ะตาย
บ่ตาย
โอ้ยพอบ่ไหวแห้งดีนี่พูดทิปนิดหน่อยกูมื้อนี้ ตายดีครับ
กว่าแล้วครับเจอกัน
ว่าเงินโอนนะคะก็จะสนับสนุนมือถือย้อนหลังนะจ๊ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออผมสิบอกให้ฟังเด้อผมบอกแล้วขนลุกอีกรอบ
มีอย่างอีก
ที่ว่าเอ็นที่ว่าที่หมูหันน่ะ
เออ
ว่า อุ้งอิงเนี่ยว่าจาซิดหลีเด้อ
เอออยากกินหมูสิ
ตอนเขาประมูลมา
เออ
9 บาทนางว่าหยอก500 2,000ผมทายไปอยู่
เออ
โอ้ยอยากกินเด้อภาษา ที่ว่าพอว่า2,500 1 2,500 3ภาษาให้ลุงอิงอ่ะผมเหรอฮะ
เออ
ปาดว่ะอันนี้เรื่องจริงพี่น้องไม่ได้บังเอิญหรือเหลือเฟือเลยนะ
เพราะว่าบ้าวตุ้ยยืนอยู่กับนาง
ครับผมยืนครับแมน
ตอนนั้น
ก็อยู่นำกันเด้อนั่น
ตอนนั้นตอนนางบ่ทันออก
ยืนทาน
ยืนเราออก
นั่น แล้วพ่อหยอกกันนะพ่อ
แม่น
เขาเลิก9 บาทไปละ200ผมประมูลกัน 2,500 3,000ภาษาเอา
เออ เออ
อยากกินเด้หมูตัวนี้ได้อหลีใส่เงือดไหลพี่น้อง โอ้ยตายตาย
แล้วก็ถือผู้เจ้าให้อีกต่างหาก
แมน โอ้
บัดมาฮอดแล้วว่า ผมบ่ไปผมสิมอบให้น้อง
เออ เงือดเงือดเงือดตัวนี้
แต่ว่าบัดนี้นี่ ให้น้องน้องได้กินบ่ เพราะว่าข่อยบ่เห็น
แมนผมก็บ่เห็น
นี่ข่อยบ่เห็น บ่เห็นเครื่องเปิด
นี่ครับพี่น้อง
เป็นกีฬารับเลยเด้อ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับคลิปหน้าจะพอใหม่เบื้องแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ขอบคุณสำหรับกำลังใจละสุขุมสุขคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้พี่น้องฟ้าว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 ฟังเพลงเด้อฟ้าวฟ้าวแชร์
ธนาคารน้ำตาเอาเดี๋ยวจัดให้
จบแบบโอเคบอสซอยกันซอยกันเนาะ
ซอยกันซอยกัน
ซอยกันครับ
แสนแตกแล้ว
เออซอย
42 นาทีแสนแล้วตอนนี้
ซอยกันครับให้ อยากให้
42 นาที100,000แล้วครับพี่น้องครับ100,000วิวแล้ว
บอสว่าเป็นยังเสียท้องบอกเข้ามาให้
เสียท้อง
เอาซอยกันพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับไปกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
พอโจกับพี่หน่อยกินแล้วหมูหัน